บทที่ 7 และที่ 8 และเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะครับนะ ขออนุญาตดื่มน้ำก่อน ข้อแรกนะครับผมก็บอกว่าให้ circle the correct words นะครับก็คือให้วงกลมคำตอบที่ถูกต้อง เช่นเคยนะครับสไตล์การสอนของกระผมนะครับเน้นให้นักเรียนเข้ามาฟังทุกประโยคนะครับนะจะได้รู้จะได้มีความรู้และแปลว่าอะไรนะครับแล้วคุณครูก็จะเฉลยทิปให้เห็นอย่างชัดเจน นั่นก็คือข้อที่1นะครับ hamster นะครับ aren't as cute as puppies นะครับ แปลว่าหนูแฮมสเตอร์นั้นนะครับไม่ได้น่ารักเหมือนกับลูกสุนัขนะครับนะ คำว่า aren't นะครับนะในที่นี้ถ้าแปลให้ละเอียดลงไปนั่นก็หมายความว่า ลูกสุนัขนั้นน่ารักนะครับแต่หนูแฮมสเตอร์นั้นไม่น่ารัก นะคำว่า as cute as นะครับให้ตอบ as cute as นะครับ ข้อ2นะครับ I think that big spiders are scary than bees นะครับ ฉันคิดว่านะครับแมงมุมตัวใหญ่นั้นมันน่ากลัวกว่าผึ้งนะครับนะ ตรงนี้ scarier นะครับ scary แปลว่าน่ากลัว scarier เป็นขั้น comparative นะครับต้องตามมาด้วย than นะครับนะ than แปลว่าน่ากลัวกว่า ข้อที่3ครับ which do you think is worse a flood or a fire นะครับคุณคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ร้ายแรงกว่านะครับระหว่างน้ำท่วมกับไฟไหม้นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับนะไม่ได้เป็นคำถามเหมือนกันกับข้อ2นะครับเพียงแต่เขาขีดตรงนี้ขั้นนั่นก็คือใช้ตอบว่า worse นะครับซึ่งแปลว่าขั้นกว่า นักเรียนอาจจะดูว่าตรงนี้ทำไมไม่มี than นะครับคือเขาให้เลือกนะครับระหว่าง2ตัวนี้ว่าสิ่งไหน ร้ายแรงกว่านะครับ ข้อ4นะครับ ants work harder than many other insects นะครับ มดนะครับจะขยันนะครับนะมากกว่าแมลงอื่นๆดังนั้นขยันกว่านะครับก็ใช้ harder than นะครับนะ harder than harder than You should ride more carefully on ice roads นะครับคุณควรที่จะขับรถอย่างระมัดระวังมากกว่านะครับนะบนถนนที่มีน้ำแข็ง นะครับขับอย่างรอบคอบอย่างระมัดระวังนะครับต้องใส่เป็น carefully นะครับต้อง more carefully นะครับนะ more carefully เพราะ carefully นะครับเป็นคำ adverb นะครับนะเป็นคำขยายกริยานะครับ ขับอย่างไรขับอย่างระมัดระวังนะครับ ข้อที่6ครับ Are hamster as furry as rabbits นะครับ หนูแฮมสเตอร์นั้นมีขนฟูเหมือนกันกับกระต่ายใช่หรือไม่ ตรงนี้นะครับนะไม่มีคำว่า not ดังนั้นก็คือทั้งหนูแฮมสเตอร์และกระต่ายนั้นมีขนฟูเหมือนกันนะครับ ความหมายก็ต้องตอบ as furry as นะครับ ข้อที่7ครับ A crocodile can run more quickly than you realize นะครับ จระเข้นั้นสามารถที่จะวิ่งนะครับได้เร็วกว่าที่คุณคิดนะครับนะ เร็วกว่านะครับ ขยายคำว่าวิ่งนะครับ ต้องใส่ ly เข้าไปก็คือ quickly นะครับ quickly. Today isn't hotter than it was yesterday นะครับ วันนี้นั้นไม่ได้ร้อนกว่าเมื่อวานนะครับนะคำว่าร้อนกว่าก็ต้องใช้ hotter than นะครับ โอเคนะครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ บอกให้อย่างละเอียดให้นักเรียนเข้ามาฟังให้ทุกประโยคนะครับ แล้วก็จะได้ความรู้เต็มๆ และนี่คือทุกประโยคที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ไปต่อนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับผมนั่นก็คือ complete the sentence each sentences with the correct superlative form of the word given นั่นก็คือให้เติมลงไปในแต่ประโยคให้สมบูรณ์นะครับ ด้วยการทำคำคุณศัพท์ที่เป็นขั้นสูงสุดนะครับนะให้ถูกต้อง correct superlative form นะครับนะ เขาให้มาแล้วนะครับคือคำว่า good นะครับ good เป็นขั้นธรรมดานะครับ better เป็นขั้น comparative ดังนั้นขั้น superlative ก็ต้องเป็น the best นะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนเติมคำว่า the best ลงไปนะครับนะคิดว่าคงจะเขียนถูกนะครับ แบบฝึกหัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนจำได้หมายรู้นะครับนะก็จะตอบได้ถูกโดยที่ไม่ต้องแปลเลยนะครับนะ แต่ถ้าแปลได้ด้วยก็จะดีมากๆนะครับ นั่นก็คือแปลว่า which is the best place to go for a summer holiday แปลว่าสถานที่แห่งไหนเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดนะครับ ในการไปเที่ยวในวัน holiday ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ข้อที่2นะครับ wet นะครับนะให้เติม the wettest นะครับ อย่าลืมว่าขั้นสูงสุดนั้นให้ใส่ the เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ wet เติมเป็น wettest นะครับ เติมตัว t เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะ ก็เป็น I think today is the wettest day of the year ฉันคิดว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่อากาศเปียกชื้นเหลือเกิน นะครับ เปียกชื้นมากที่สุดในรอบปีแปลว่าอย่างนั้นนะครับ ข้อ 3 นะครับ if Everest นะครับ ตรงนี้เป็น the most dangerous นะครับนะถ้ามี 3 พยางค์ขึ้นไปให้ใช้คำว่า the most นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น the most dangerous mountain to climb นะครับ ก็คือภูเขาเอเวอเรสต์นั้นเป็นภูเขาที่อันตรายที่สุดในการที่จะปีนขึ้นไปนะครับ ข้อ 4 ครับ Did you know that the cheetah runs the fastest of the big cats นะครับ แมวที่ว่าใหญ่ที่สุดนะครับ ในตระกูลแมวที่ใหญ่ที่สุดนั้นเสือชีต้าจะเป็นสัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดนะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า the fastest นะครับ the fastest It's rain here นะครับ ฝนที่นี่นั้นนะครับ เป็นฝนที่ตกทีบ่อยมากนะครับนะโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมนะครับ frequency นะครับ แปลว่าทีตรงนี้ให้ตอบว่า the most frequency นะครับ frequent เฉยๆ ไม่ได้นะครับ ต้องเติม ly เข้าไปด้วยนะครับนะและตรงนี้ให้ใส่ว่า the most frequency นะครับ โอเคนะ the most most นะครับ most แล้วก็ frequent ให้เติม ly เข้าไปด้วย ข้อที่6ครับ which animal สัตว์ชนิดไหนนะครับ is louder นะครับที่ส่งเสียงดังที่สุดนะครับ ในป่าแห่งนี้นะครับ is the loudest นะครับ ใส่ the แล้วก็ loudest นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ do turtles นะครับ เต่านะครับนะได้ move ได้คลานได้เคลื่อนไหวนะครับ the slowest of all the animals นะครับ ได้เคลื่อนไหวหรือว่าได้คลานไปนะครับ เป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวได้ที่คืบคลานหรือว่าเดินไปได้ช้าที่สุด ในบรรดาสัตว์ทั้งหมดใช่หรือไม่นะครับนะตรงนี้ก็ตอบว่า the slowest นะครับข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ we have three kittens นะครับ เรามีลูกแมวที่น่ารักอยู่ 3 ตัว and the black one is นะครับ the most hungry นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวสีดำนั้นเป็นตัวที่หิวบ่อยเหลือเกินนะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า the most hungry นะครับ ใส่เปลี่ยน y เป็น i นะครับ เติม ly เข้าไปด้วยนะครับ พี่ธรรมนูญแก้วกองนะครับ ผมสวัสดีครับพี่ครับนะโอเคนะครับนะคุณครูอธิบายอย่างละเอียดแล้วนักเรียนลองหยุดนะครับคลิปแล้วก็ฟังหลายๆรอบนะครับ หลังจากที่คุณครูนันไลฟ์สดไปแล้วนะครับนะ ก็จะรู้ ขอไปนิดหนึ่งนะครับนะตรงนี้นะครับเมื่อกี้คุณครูบอกว่า the most slowest นะครับไม่ใช่นะครับนะให้ใช้เป็น the most slowly นะครับต้องโทษทีครับขออภัยครับนะ the most slowly นะครับนะตรงนี้นะครับสำหรับข้อที่7นะให้ตอบว่า the most slowly ได้เดินอย่างช้าที่สุดนะครับเต่าเป็นสัตว์ที่เดินช้าที่สุด โอเคครับไปต่อนะครับข้อ 4 ครับผม Complete sentence with the adjective in the correct order นะครับนั่นก็คือ ให้ทำประโยคนี้ให้สมบูรณ์นะครับด้วยการเรียงคำคุณศัพท์ให้ถูกต้องตามลำดับนั่นเอง นะครับ นั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับนะเขาให้คำว่า cute คำว่า French คำว่า little มานะครับให้นักเรียนเติมเป็น I have got a cute little French bulldog แปลว่าฉันได้สุนัขบูลด็อกพันธุ์ฝรั่งเศสนะครับตัวเล็กๆที่น่ารักมาตัวหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับให้เติมคำว่า cute นะครับเป็นอันดับแรก little เป็นลำดับ2และก็ French เป็นลำดับ3นะครับ ข้อที่2นะครับผม มัมคุณแม่นะครับ found ได้พบนะครับ a scaly long brown snake in the garden นะครับ ให้เติม scary นะครับเป็น ลำดับแรกนะครับและก็ให้เติมคำว่า long เป็นลำดับที่2และคำว่า brown นะครับเป็นลำดับที่3ก็คือคุณแม่ได้เจองูตัวหนึ่งในสวนนะครับซึ่งเป็นตัวที่สีน้ำตาลนะครับตัวยาวๆที่น่ากลัวมากๆ ข้อที่3นะครับ it was another มันเป็นวันที่ miserable grey London day นะครับให้เติม miserable เป็นอันดับ1 grey เป็นอันดับ2และ London เป็นอันดับ3ก็คือมันเป็นวันที่ น่าสังเวชนะครับ miserable เป็นวันสีเทาเป็นวันน่าสังเวชสีเทาเป็นวันในกรุงลอนดอนนะครับต้องแปลอย่างนี้นะครับต้องแปลมาจากหลังเป็นวันหนึ่งในกรุงลอนดอนที่สีเทาและน่าสังเวชเหลือเกินอีกวันหนึ่ง นะครับ another แปลว่าอีกวันหนึ่ง นะครับเติม miserable เป็นอันดับแรกคำว่าอันดับแรกก็คือเขียนไว้ก่อนนะ miserable เขียนตรงนี้นะครับแล้วก็ grey เขียนอันดับ2แล้วก็ London เขียนอันดับ3นะครับนะ นักเรียนต้องจำหลักของโอชาคอมให้ได้นะครับนะก็คือ นะครับ opinion นั่นเองนะครับนะความคิดเห็นนะครับแล้วก็ shape นะครับนะรูปทรงนะครับ size นะครับนะ age นะครับอายุนะครับต้องพยายามจำตรงนั้นให้ได้แล้วก็จะทำได้ ข้อที่ 4 ครับผม before the bushfire นะครับ ก่อนที่ไฟ กองไฟป่านะครับ จะมาเผาไหม้นั้นนะครับนะ there were ที่นี่นะครับมี cabin นะครับ อาจจะเป็นกระท่อมกระต๊อบนะครับที่ นะครับ ตรงนี้ให้เติมเป็น pretty round wooden นะครับ ก็คือกระต๊อบที่ทำด้วยไม้นะครับนะที่สวยงามแล้วก็เป็นกระต๊อบกลมๆนะครับ ให้เขียนคำว่า pretty ลงไปเป็นลำดับแรกนะครับ แล้วก็เขียน round เป็นลำดับที่ 2 และ wooden เป็นลำดับ 3 นะครับ ข้อที่ 5 ครับ what is inside that ตรงนี้นะครับให้เติม big square metal box นะครับนะ big เป็นลำดับแรกนะครับ square เป็นลำดับ 2 metal เป็นลำดับ 3 นะครับ box ก็คือมีอะไรอยู่ในกล่องที่ทำด้วยโลหะนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันใหญ่ใบนั้นนะครับ และข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ Grandpa นะครับคือว่าคุณปู่หรือคุณตานั้นได้ still drive ยังขับรถนะครับ sport car คันนั้นที่เป็นรถ old red Italian นะครับ ใส่ old อันดับแรกนะครับ แล้วก็ red อันดับที่ 2 แล้วก็ Italian อันดับที่ 3 แต่เวลาแปลแปลว่ารถ sport car ของอิตาเลียนนะครับ หรือว่าทำมาจากประเทศอิตาเลียนที่เป็นคันสีแดงที่รุ่นเก่าๆคันนั้นนะครับ จบนะครับนี่คือแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับนะ อันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ทฤษฎีการวางคำคุณศัพท์นะครับ ว่าคำไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ และไปก็สุดท้ายท้ายให้ complete the dialogue with the correct adjective form of the words given ก็คือให้ทำบทสนทนานะครับ ให้สมบูรณ์ด้วย คำคุณศัพท์ รูปแบบของคำคุณศัพท์ที่ถูกต้องนะครับ ตามที่ได้ให้ไว้ เช่นข้อแรกนะครับ ขอให้ไว้คำว่า fish นะครับนะ fish นะครับ fright นะครับ frightening fright นะครับ ไม่ใช่ fish fright A พูดกับ B นะครับ A บอกว่า were you really lost in the rainforest? What was it like? แปลว่านะครับ คุณได้หายไปสูญหายไปในป่าฝนนะครับ ใช่หรือไม่และเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ B ก็ตอบว่า I was frightening นะครับ frightening ก็คือฉันรู้สึกกลัวเหลือเกินนะครับนะ I was frightening. ข้อ 2 นะครับผม A ถามว่า Are you looking forward to visiting the Amazon? คุณตั้งหน้าตั้งตาคอยในการที่จะไปเที่ยวในป่าอเมซอนใช่หรือไม่นะครับ นักเรียน B ก็ตอบว่า yes ใช่เลยนะครับ I am very excited about it. ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เกี่ยวกับมันก็คือเกี่ยวกับที่จะได้ไปเที่ยวป่าอเมซอนนะครับ ข้อ 3 นะครับ A พูดกับ B บอกว่านะครับ How long did it take you to climb to the mountain? มันใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ในการที่จะปีนเขานะครับนะ B ก็ตอบว่า a week นะครับ ใช้เวลา1อาทิตย์ แล้วก็ we were all so tired when we got to the top. แล้วพวกเรานั้นรู้สึกว่าเหนื่อยมากเหลือเกินนะครับนะในการที่จะปีนขึ้นไปสู่ยอดเขา ในตอบคำว่า tired ครับข้อ 4 นะครับนักเรียน A ถามว่า Did you enjoy your trip to the zoo? นะครับ คุณมีความสนุกสนานหรือไม่นะครับ ในการเดินทางไปเที่ยวสวนสัตว์ นักเรียน B ก็เลยตอบว่า not really นะครับ ไม่สนุกสนานเลย แล้วอธิบายต่อไปว่า it was quite disappointing actually นะครับ และมันน่าผิดหวังเหลือเกินนะครับนะ disappointing ข้อที่ 5 นะครับ นักเรียน A ถามว่า Look at all the snow that fell not fell last night นะครับ ดูหิมะนั่นสิที่ตกลงมาเมื่อคืนนั่นนะนักเรียน B ก็เลยบอกว่า that's annoying นะครับ มันสร้างความรำคาญให้เหลือเกินนะครับ How am I going to get to work? แล้วฉันจะไปทำงานอย่างไรนี่นะครับ ตกลงมาเยอะนะครับ รถคงวิ่งไม่ได้ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ นักเรียน A พูดว่า Oh no, they are going to build a road through the forest นะครับ พวกเขากำลังจะตัดถนนผ่านป่าแห่งนั้นแล้วนะครับนะเสียดายป่าเหลือเกิน นักเรียน B ก็เลยตอบว่า Yes, I was shocked when I read about it. ฉันก็รู้สึกช็อกเหมือนกันนะครับ เมื่อฉันได้อ่านเกี่ยวกับข่าวนั้น หรือฉันทราบเกี่ยวกับข่าวนั้น นี่คือสไตล์การสอนแบบฝึกหัดของครูอภินันท์นะครับ และก็แปลให้ทุกข้อที่แปลไปเมื่อกี้นะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ เป็นนั้นว่าคุณครูอภินันท์ก็สอนหนังสือนะครับนะ Close Up เล่ม 3 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ทั่วประเทศมาจนถึงหน้าที่ 108 และจบหน้าสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ดังนั้นครูอภินันท์ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับนะที่ติดตามการสอนของคุณครูนะครับ และก็จนจบหน้าสุดท้ายและก็ไปเรียนต่อในข้อในม.4 ได้นะครับนะม.4 นี่คุณครูใช้หนังสืออัปโหลด แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เปิดเข้ามาเจอสไตล์การสอนของกระผมนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ถ้าเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับนะก็ฝากแนะนำให้บุตรหลานของท่านนะครับ เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กระผมก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม และก็ขอจบนะครับแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay.